สบายดีสวัสดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะวันนี้มาพบกับสาวนงเนาะ อ่าสาวนงสิมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งว่ามื้อนี้สาวนงมีหยังสิมานำเสนอ คือ แต่กี้เคยได้ยินแต่อีพ่ออีแม่เพิ่นเว้าเนาะว่า อัน อัน พ่อแม่เพิ่นว่าว่ากินหอยเขาย่างกินหนังเขาเบิดเนาะแต่กี้เนาะข้อยก็งงข้อยบ่เข้าใจว่า กินหอยเขาย่างกินหนังเขาเบิดนี่มันคือแนวใดมันหมายความว่าแนวใดอิหยังหั้นนะ แต่ว่ามื้อนี้สิเข้าใจสิมาเฮ็ดอยากเข้าใจแล้วก็แล้วก็สิมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะว่า ว่าเออคำตอบมันคือแนวไรหั้นนะสิมาหาคำตอบให้พี่น้องเบิ่งหั้นนะให้พี่น้องได้หาผู้นำกันเนาะแต่ก็ก่อนสิไปติดตามชมคลิปที่ว่าสนุกสิถ่ายเฮ็ดให้เบิ่งเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อพี่น้องเพื่อสิได้บ่พลาดคลิปต่อไปเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวนงได้ถ่ายคลิปต่อไปให้พี่น้องได้รับชมกันเนาะไปเฮาไปเฮ็ดกัน นี่เนาะมาเบิ่งกัน นี่บักหอยเด้อพี่น้องบักหอยหน้าเนาะอ่าช่วงนี้ก็เป็นเป็นช่วงอันโควิดนะช่วงกักตัวเนาะ เฮาก็สิกินอาหารบ้านๆแบบอาหารคนแบบตามบ้านๆแหละเฮาก็คนบ้านนอกเอาตรงๆว่าเฮาคนบ้านนอกก็กินแบบตามไหนตามมีว่าซั่นซะอันนี้ก็ สนุกบ่ได้ไปหาหรอกเด้อพี่น้องซื้อเขา เห็นเขามาขายแล้วก็ เขามาแวะอยู่หน้าบ้านสนุกหน้าร้านสนุกนะสนุกก็ได้ซื้อนำเขาแล้วก็ได้ว่าสิมาเฮ็ดอัน เมนูให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันได้กินนำกันเนาะสิเฮ็ด นี่หนึ่งหอยพี่น้องหนึ่งหอยแล้วก็ราดแจ่วซีฟู้ดคือเขาเจ้าเฮ็ดกันนะสนุกคืออยากเฮ็ดอยากกินอยากลองเฮ็ดกินเบิ่ง แล้วก็ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงอัน ที่เข้าหน้าฝนเนาะมันก็เขาเจ้าไปจับมาหลายนะพี่น้อง แล้วก็นี่มี อันนี้พี่น้อง หน่อไม้ต้มหน่อไม้ที่ว่าเขาเจ้าไปขุดมาหลายแต่เขาต้มเขาก็ ใส่ถุงมาขายเนาะต้มสุกแดดเรียบร้อยสนุกสิเอามากินกับ แจ่วสิเฮ็ด สิเฮ็ดอันนี้ แจ่ว แมงดามีสองตัวแจ่วกะปูเนาะพี่น้องสิตำแจ่วกะปูให้เบิ่งนี่ มีกะปูพี่น้องเฮามีกะปูนี่กะปูก็ซื้อนำเขาคือกันเลยพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปหาเดี๋ยวมื้อหน้าสนุกไปหาแล้วสนุกสิ ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งว่าเออไปหาจับกันแนวใดหยังจังไดเนาะตามบ้านๆของสาวนงเนาะ อันนี้คือกะปูแล้วพี่น้องกะปูสิเฮ็ดแจ่วเนาะสิเฮ็ดแจ่วแบบกินกับต้มหน่อไม้แล้วก็ผักเฮาสิมีส่ำนี้พี่น้องมื้อนี้บ่ได้ไปไสบ่ได้ออกไป ป่าแล้วก็บ่ได้ไปตลาดพร้อมถ้าไปตลาดก็สิได้ซื้อมาถ้าออกไปป่าไปหยังก็สิได้เก็บมานะพี่น้องมื้อนี้มีแต่บักเขืออยู่หลังบ้านกับบักพริกที่ว่าเขาปลูกไว้เก็บมาเฮ็ดแจ่วซีฟู้ด แล้วก็ ขาดบ่ได้คือหนังเนาะที่ว่า ที่ว่าสนุกได้เว้าไว้ว่า อัน กินหอยเขาย่างกินหนังเขาเบิดนะสนุกสิมาเฮ็ดให้เบิ่งนี่ อันนี้บักหอย บักหอย เป็นหยังจังว่ากินหอย เขาย่างกินหนังแล้วเขาเบิดเดี๋ยวสนุกสิ เฮ็ดให้สิมาอัดคลิปให้พี่น้องเบิ่งมื้อนี้เนาะสิไข อ่าข้อสงสัยของพี่น้องหลายๆคนที่ว่ายังบ่ทันเข้าใจเนาะเดี๋ยวมาเฮามาติดตามกันเดี๋ยวสนุกไปไปเฮ็ดกันไปเฮ็ดเมนูกันเนาะเฮ็ดของกินกันล่ะเว้าบ้านๆก็คือเฮ็ดของกินกันของกินบ้านเฮาเนาะไป สนุงสิมาเสียบบักพริกเด้อพี่น้องเสียบพริกพริกดิบสิเสียบอัน ครึ่งหนึ่งของในถ้วยเนาะเสียบเฮ็ดแจ่วกับปูกินกับต้มหน่อไม้ แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งเสียไว้เฮ็ดแจ่วซีฟู้ดตำแจ่วซีฟู้ดเฮ็ด ราดใส่หอยที่ว่าเรานึ่งกันเนาะ หอยเรานึ่งไว้แล้วเนาะอยู่ในซึ้งเนาะนึ่งไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพอดีแล้วเราก็เตรียมเตรียมเครื่องไว้ พอดีกับหอยเราสุกแล้วเราก็สิได้ มาเฮ็ด ขั้นตอนต่อไปแล้วก็ ให้พี่น้องได้เบิ่งนำกัน อืม ยุงบ่ เวลาเราเฮ็ดอัน เฮ็ดของกินนี่นะเฮ็ดป่นเฮ็ดแจ่วหยังถ้าเรามีพริกดิบนี่ ถ้าเราเสียบแล้วขางจีสีแห้งๆมันสิหอมเด้พี่น้อง หอมแบบ แซ่บนะ หรือว่ามันแล้วแต่ผู้มักเนาะ แต่ว่าสนุกมักแบบนั้นเนาะมักแบบเออจีเฮ็ดแจ่วแล้วก็ จีแล้วก็ตำเฮ็ดป่นเฮ็ดหยังเฮ็ดป่นผงป่นน้ำป่นหยังก็แล้วแต่ถ้าว่าเป็นพริกดิบนี่สนุกก็สิจีเอาบ่ค่อยต้มเนาะมัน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 สิหอมกว่ากันเด้หอมกว่าเราต้มเนาะ พี่น้องกันให้พี่น้องเบิ่งกันนี่ อ้อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะสนุกลืมลืมแนะนำตัวเองให้พี่น้องได้หาผู้กันเนาะเพราะว่านี่ก็เป็นอ่า คลิปแรกที่ว่าสนุกสิถ่ายเนาะสนุกสิอ่านมาเริ่มถ่ายคลิปแรกที่ว่าเออแบบอยู่ว่างๆนะพี่น้องช่วงโควิดนี่เนาะเป็นช่วงกักตัวแล้วสนุกก็เลยแบบมีแนวกินแบบบ้านๆก็เลยเออเอามาแบบให้พี่น้องเลย เบิ่งได้ชมนำกันเนาะ อ่าตัวสนุกเองนี่เป็นคน ลาวเลยพี่น้องเป็นคนบ้าน ดงบ้านดงย่างบ้านเกิดเด้อปัจจุบันสนุกย้ายมาอยู่บ้านทลานเนาะเมืองสุขุมาแขวงจำปาสักเด้อพี่น้อง ถ้าว่า ไผมักหรือว่าบ่มักคลิปนี้เนาะถ้าว่าไผเออมักอยากเบิ่งอยากติดตามสนุกหยังก็ เบิ่งได้แต่ว่าถ้าไผบ่มักก็บ่ว่ากันเนาะก็เลื่อนผ่านได้เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่านี่ก็บ่มีหยังหรอกสนุกก็แค่มาเฮ็ดแบบ เฮ็ดกินเฮ็ด ของกินของอยากแบบบ้านๆเฮาเด้นี่ก็เดี๋ยวสนุกสิตำแจ่วซีฟู้ดไว้อันนี้คือ <laughs> นี่คือน้องนี่เป็นลูกสาวของสาวนงเนาะเป็นลูกสาวแม่นงเองเนาะเป็นน้องนี่ น้องนิดาเนาะเป็นลูกสาวของแม่นง คือแม่บ่ดูกับแม่ให้กันเนาะ อ่ะเดี๋ยวแม่ตำแจ่วกันดุค่อยออกไป พี่น้อง เดี๋ยวแล้วแจ่วซีฟู้ดเฮา นี่ เฮาสิเอาไว้อัน หลาดใส่หอยเนาะเวลาเฮาหนึ่งหอยสุกแล้วเฮาก็สิเอา อ่าแกะฝาละไงมันออกเด้ ปากมันหันหมองปากมันหัน เดี๋ยวเฮาก็สิเอาแจ่วนี่นะหลาดใส่ลงไปโอ้ยซีมแจ่วเมื่อกี้น้ำลายแตกเลย อืม แซ่บแซ่บแซ่บ ตอนนี้เฮากระทา ผาน่ะเนาะ หนึ่งหอย ไก่สุกแล้วล่ะหอยที่หนึ่งบ่หล่นก็ได้ ให้มันสุกแบบพอดีบ่ให้มันบ่ให้มันสุกเกินพี่น้องเพราะว่าถ้าสุกเกินมันสิค่อยแกะบ่ค่อยออก ของหันพอดีคอยเปิดฝาเบิ่งเรื่อยๆ เดี๋ยวเราไปเบิ่งหอยกันเนาะ ว่ามันสุกได้ที่แล้วบ่
หมุนแล้วก็เจ็บหัวมายามมื้อแลงเจ็บหัว
นี่เนาะพี่น้อง แล้วแล้วสนุกเฮ็ดแล้วแล้วสนุกสิมาอัน เอาแจ่วราดกันเนาะให้เบิ่ง ราดใส่ลงไปเลยใส่ลงไปตามหน่วยหอยแต่ละหน่วยนั่นล่ะ มันสิได้น้ำได้เนื้อเนาะแซ่บ รับรองว่าแซ่บแน่นอน ส่วนละนี่ถ้วยหน่อยอยู่ ทางกลางนี่เสียไว้เพื่อว่าเออเวลาบางหน่วยมันบ่เข้าน้ำเข้าเนื้อเราก็สิได้จิ้ม เวลาเราจิ้มหอยออกมาเราก็จ้ำน้ำหั้นนะ แต่ว่าสนุกสิเฮ็ดบ่เบิดเด้อพี่น้องหอยที่ว่าสนุกหนึ่งไปเพราะว่าสนุกต้องแบ่งไว้ครึ่งหนึงเอาไว้ให้ลูกสนุกเพราะว่าเพิ่นกินเผ็ดบ่หลายเนาะเพิ่นก็มากินคือกันเด้พี่น้อง เห็นมื้อก่อนเห็นเขาเจ้าเฮ็ดก้อยหอย เพิ่นกินเอาว่าซั่นเผ็ดนิดนึงเพิ่นกินหลายมื้อนี้สนุกหนึ่งสนุกก็เลยแบ่งไว้เพิ่นอัน อันนั้นหนึ่ง ครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งสนุกก็นี่แหละเฮ็ดให้พี่น้องให้พี่ให้น้องกินนำกันแซ่บๆเนาะ นะ เป็นจังได น่ากินบ่พี่น้องเป็นตาแซ่บบ่นี่ เดี๋ยวสนุกสิ อ่าเฮ็ดอันนั้น เฮ็ดหยังก็เฮ็ดเมนูต่อไปหั้นนะเฮ็ดแจ่วกับปูมากินกับหน่อไม้ต้มแล้วก็ สิจีหนังพอ เดี๋ยวเราก็สิมาเฉลยกันเนาะว่ามันเป็นเพราะอิหยัง คำตอบก็ง่ายๆอิหยังสิล่ะพี่น้องแบบเออจังแท้ คำเว้าที่ว่าเขา เว้าก็เว้ามาจากความจริงหั้นนะพี่น้อง ซีเบิ่งซีเบิ่ง มาต่อกันเนาะพี่น้องหลังจากที่ว่าสนุกเฮ็ดแจ่วกับปูเรียบร้อยเนาะมีแมงดาใส่น้ำด้วยพี่น้องสองตัวเนาะแล้วก็ เดี๋ยวสนุกสิมาอันซีมให้พี่น้องเบิ่งว่าเออมัน รสชาติมันสิเป็นจังได ซีมกับต้มหน่อไม้เนาะ ต้มหน่อไม้แล้วก็แจ่วกับปูนี่สนุกมักสุดใจ เดี๋ยวสิซีมให้พี่น้องเบิ่ง อืม อืม เยี่ยมเลยพี่น้องแซ่บแซ่บครับ เดี๋ยวสนุกสิมาสรุปให้ง่ายเนาะพี่น้องที่ว่าสนุกบอกไปตอนต้นคลิปเนาะว่าอันที่ว่าเขาบอกกันว่า กินหอยเขาย่างกินหนังเขาเบิดพี่น้อง หอยเนี่ยคือเวลาเขากินเนี่ยเขาสิจิ้มกินตลอดนะพี่น้องแล้วก็ส่วนว่าหนังมันแข็งเวลาเขากินมันกินหยาเขาสิเอาแต่เขาจำเจียวยังไปสิล่ะ สรุปกันสั้นๆเพราะว่าสนุกมีเวลาบ่หลาย เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าสนุกโดนดุ้มพี่น้องเบิ่งแหน่หนึ่งหอยสุกเรียบร้อยแล้วกะนี่เบิ่งอ่ะเบิ่งสมาชิกในครอบครัวสนุกผู้นี้เป็นหลาน ผู้นั้นลูกสาวแล้วมาผู้นี้ก็หลานชายลูกเอื้อยผู้นี้ก็หลานสาวลูกอาย <laughs> แล้วก็ สนุกสิขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะเพราะว่ามันแบบมันอึกกระทึกแห้งตอนนี้มันวุ่นวายแห้งนะ จังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อพี่น้องถ้าว่าไผมากบ่มากจังไดก็ หรือว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าสนุกก็ บ่ฮู้ว่าตัวใดผิดตัวใดหยังแนวไรนะ ขอจบคลิปซ้ำนี้เด้อพี่น้องบ่ไหวแล้ว <laughs> มีร้านน้อยๆมาตีร้านอยู่ข้างหลังแลนไปแล้วพุ่น